เฮ้องานเข้าอีกแล้วจนกระทั่งตอนเครื่องลงอย่าหาทำกลายเป็นเรื่องใหญ่ไปเลยทุกคนคือรู้สึกผิดมาก
เมาฉ่ำยำบันเทิง
เฮ้องานเข้าอีกแล้วมาจีนยังจะทำของหายได้อีกเรื่องของเรื่องคือนี่คือ flight บินไปเซี่ยงไฮ้ทุกอย่างก็ปกติดีจนกระทั่งตอนเครื่องลงขอเตือนใครที่ชอบใส่หูฟังไร้สายนอนอย่าหาทำตื่นมาของฉันหายไปข้างหนึ่งแต่ที่งงคือมันไปอยู่ใต้เบาะได้ยังไงและอยู่ลึกมากอ่ะลึกขนาดที่ว่าเขาต้องแงะเบาะออกมาคือพิมเกรงใจพนักงานมากเลยทุกคนตอนที่เขาจะแงะเบาะออกมาพิมบอกเขาเลยว่าแบบไม่เป็นไรฉันไม่เอาเราก็ได้แต่เขาก็ยังยืนยันว่าเขาจะช่วยหาให้จนได้อะทุกคนคือพิมชื่นชมพนักงานสายการบินนี้มากๆยังไม่พอคือเรียก engineer มาช่วยด้วยอะคือแบบกลายเป็นเรื่องใหญ่ไปเลยทุกคนคือพิมพ์พูดตลอดเวลาว่าแบบ it's okay it's okay ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วคือรู้สึกผิดมากคือเขาพยายามทุกวิถีทางเพื่อที่จะหาหูฟังอันเล็กๆอันนั้นของพิมพ์ให้ได้ความพีคคือไม่ใช่แค่ engineer ไงกัปตันยังมาช่วยอะงงมากคือมากันทั้งลำทุกคนได้ยินเสียงติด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 อันนี้ปะอันนั้นน่ะคือเป็นเสียงแจ้งเตือนจากหูฟังที่มาติดตั้งแอปเอาไว้แล้วแบบมันมีเสียงมาจากใต้เบาะไงทุกคนทุกคนก็เลยพยายามกันสุดชีวิตเลยเพราะรู้ว่ามันอยู่ข้างใต้ตอนแรกคือถอดใจไปแล้วทุกคนพี่มาเดินออกจากเครื่องบินไปแล้วแต่สุดท้ายพนักงานวิ่งตามออกมาพร้อมกับหูฟังอันนี้คือยอมในความพยายามของเขามากจริงๆอะรู้สึกผิดแล้วก็รู้สึกขอบคุณพนักงานทุกคนมากๆงานน่ารักมากแบบพยายามหาให้จนได้อะอะไรนะ China Southeast สายการบินนี้คือเลิศมากขอบคุณค่ะ จะไม่ใส่หูฟังนอนอีกแล้ว
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox ข่าวสดทุกช่องทาง ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ